ทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตาตุสัพเพเปรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา อโล โก วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติกายโยกมภวะอภิวันทนาสิ เลียสนิจังวุฒาปสุขัง ภา ลัง
ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกรวดน้ำต่อไปก็จะเป็นการรับประทานอาหารเย็นอาหารค่ำนะครับ อาหารค่ำของที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ ว่า
ของพ่อใหญ่บ่
ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปสำรวจอาหารมื้อค่ำที่จะเลี้ยงแขกกันวันนี้นะครับ เราก็จะไปดูในครัวกันนะครับ ว่ามีอะไร ให้น่ารับประทานมากนะครับ ก็บรรยากาศของ พี่หลงมีอะไรครับ พี่หลง ใครมีอะไรอ๋อแกล้งเหรอ ก็ พี่หลงก็ฟ้องนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆงานผู้คนคับคั่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอาหารกันครับ อาหารของมื้อนี้ เย็นนี้นะครับ ก็บรรดาแขกโอ้โหนี่ญาติเรานี่จำได้ละ ก็เดี๋ยวเราไปดูอาหารมื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นโอ้โหมืดสักนิดนึงครับ ก็จะเป็นยำนะครับยำรวมมิตร ก็นี่เป็นฝีมือของแม่ครัว ที่ กระทำการให้เราได้ อ๋อนี่ก็เป็นแก๊งนี้ก็ดีนะครับ เป็นแก๊งเสิร์ฟน้ำนะครับผมก็เป็นแบ่งหน้าที่กันไป ใครมีอะไรทำก็ทำไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูทางด้าน แม่ครัวหัวป่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นลาบนะครับ ลาบนี่ อร่อยมาก ลาบเสร็จแล้วก็จะมีต้มนะครับ ต้มก็มีสองต้มนะครับ
แล้วก็มีคนสวยอยู่ด้วย
โอเคค่ะ
สวยที่สุดในสามโลกขอบอก
จ้าจ้าจ้า
สวยด้วย
คน
อร่อยค่ะ
นี้คุณยายปะคะเนี่ย ใช่คุณยายไหมคะเนี่ย
หยาบคาย
โอ้
หยาบคายเดี๋ยวตบช่างกล้อง
ก็ดูนะครับ บรรยากาศในครัว เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกงานกันครับ
มันพูดอย่างนี้มันได้เดินกลับแน่
พระก็ กลับ ไป จำศีลที่วัดนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับลูกเด็กเล็กแดงเยอะแยะมากมายนะครับ คนเมานี้นี่เยอะมาก เยอะมากๆเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงอาหารนะครับเลี้ยงอาหารค่ำ ของผู้ที่มาร่วมในงานของเราในงานเรานะครับ ข้างบนก็คง แม่ใหญ่มานะครับ
ใส่แม่อีบ้านเนี่ยมาหอดอยู่บ่
ก็ คงจะต้องพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฉันเพลนะครับเอ้ย ทานรับประทานมื้อค่ำนะครับ ก็ เป็นการดูแล ทางทีมงานนะครับ ก็ ดูนะครับแต่ละคนช่วยกันร่วมมือ ร่วมไม้เป็นอย่างดีนะครับ น่ากินที่สุดเลยนะครับ อ้าวแม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่มื้อนี้ไม่ได้ทำกับข้าวให้เรากินนะแต่พรุ่งนี้ก็เราต้องรอดูนะครับ
พรุ่งนี้ต้องทำเนาะ
เยี่ยมเลยครับผมโอ้โหยำวุ้นเส้น
เป็นเด็กเสิร์ฟจ้า
เยี่ยมครับรับจ็อบน่าดูเลยโอ้โห
นี่รัก
ตอนนี้ก็ อาจจะเกิดการวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าต้องเตรียมสถานที่นะครับ ให้กับแขกที่มาร่วมงานได้รับประทานอาหารในมื้อค่ำในวันนี้นะครับ เพลงก็เพราะบรรยากาศก็โอเคครับผม ก็ช่วยๆแล้วนะครับ
ว่าจะรู้สึกตัวก็สายลมกลิ่นทุรนทุรายเพราะพิษร้ายยาฆ่าแมลง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาว่าร้ายแรง
ลุงคนนี้มีข้าวไม่กินนะครับกินแต่ยอดข้าวครับ กินยอดข้าว
หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือหลาย ขอ สิได้บอกนับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเดินนางฟ้า
รับจ็อบรับจ็อบ ใครหล่อใครหล่อ แน่ อ๋อแม่ใหญ่มารับดูแขกอย่างดีนะครับ
อันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาวาริร้ายแรง นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนหักเจ้าแหงเจ็บปานถือฟ้าผ่าแรงกะโหลกสีแดงไอ้ขอมอ
เสร็จแล้วเหรอน้ำดื่มเสร็จแล้วเหรอน้ำดื่มอ่ะ
เสร็จแล้ว
เยี่ยม
ขาวงามพุทธพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือหลาย โอ้ ได้บอกนับตั้งแต่นาทีนี้ไป อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเด้อนางฟ้า อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้าย
ก็กำลังเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำครับ
นางฟ้า
ก็ดูๆแล้วก็ คงจะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟน้ำครับทางเราครับ พนักงานเสิร์ฟน้ำ ตามนะครับดูญาติๆในเครือก็ช่วยเหลือกัน ไม่ใหญ่ก็ เสิร์ฟ ต่อไปเราก็จะมาดูบรรยากาศนะครับเยอะมากคนเยอะมากครับ สนุกมากครับผม คืนเพลง เป็นกันเองดีครับ
บักจักมาเอารถหรอบอก
น้ำโขงไหลท่วมนอง
โอ้ยนั่งไก่หัวร้าย
ของ อนุภา
รู้สึกว่าคงจะเสิร์ฟกันหมดแล้วนะครับ
สิได้เจอน้อง ค่ำคืนลายยืนจ้องมอง เบิ่งโขงไหลล่องใจหาย
ก็ดูนะครับ
มอง พงหูยอดชูอยู่ใส เขาให้เหตุงานอันใด ฉันไหนบ่ส่งข่าวมา
ข้างในก็มืดหน่อยนะครับ
ไทย อธิปไตยเสรี กินดี อุดมไปด้วยข้าวนา เจ้าอยู่เวียง
ก็ไปดูในครัวนะครับว่าหมดหรือยังครับ อาหารเสิร์ฟนะครับ โอ้โหนี่คุณแต่งนะครับจำไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห ก็ป้าเผือกก็มาช่วยนะครับป้าเผือก วันนี้ป้าเผือกสู้ๆนะครับโอ้โหป้าเผือกกับ พี่นกก็มาช่วยนะครับ นะ
ใครเนี่ยสู้กับใคร
ก็ตรงนี้จะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามันแสง ดูบรรยากาศในโรงครัวนะครับโรงครัว คนเยอะมากครับ ดูแล้วก็ เหนื่อยแทนเลยนะครับ เอาแม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่ลง วันนี้ยังไม่โชว์ฝีมือนะครับคงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องมาดูกันใหม่นะครับ
นี่นางงามอยู่ตรงนี้เธอจะไปถ่ายตรงไหนเธอเห็นไหมเนี่ย
จ้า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 ปฏิบัติหน้าที่นะครับกำลังปฏิบัติหน้าที่ มีการ
ยกมอไปตั้ง
ก็แบ่งกันไม่ลงตัวนะครับ ยังไม่ค่อยจะลงตัวกันนะครับ ก็ ดูกันนะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากครับ ถ่ายวิดีโอ ก็ดูทางบรรยากาศนะ ทางอันนี้ก็ทางทีมงานนะครับทางเสียงครับทางเสียง โอ้โห หล่อขนาดนะครับพี่หลงเราก็มา จากโรงเรียนรามมาเลยนะครับ
น้องสิไม้ของกับคุณพี่ ละเบา ผู้ดี ของน้อง เฮ็ดจะไหนน้องพี่ สิได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นะ ทางลางแนวงานมวยนะ น้องอย่าปรุงแทนอายไปซ้อนซ้อนเสือบ่เด้เด้ และแม่นได้อายผู้แท้ และแม่นได้อายผู้เท แล้วไผสิเดก็สิบ่ซ้อนจังว่าอยู่ห้วยนาบ่ตุงกาจอ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากนะครับ ข้าวไม่พอเติมได้นะครับ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มพร้อมเพรียงนะครับ เครื่องดื่ม อันนี้ก็เป็นสำรับกับข้าว ถ้าใครถ้าหมดแล้วก็แบบว่ามาหยิบไปได้เลยนะครับ เหมือนประมาณว่าบุฟเฟ่นะครับ บุฟเฟ่
ต้องอยู่แต่ไป ต้อง
ข้างนอกอาจจะมืดหน่อยนะครับ
น้องปฏิลุยนายทางไปต้อง ต้อง
เอ็ม
ต้อง
แก้วไม่ได้ลูกแก้ว
ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อเจ้าผู้แพ้สีผิว
เยอะมากครับกับข้าวมื้อนี้
สายในโครงผู้ชายน้อยสายแนมเจ้าผู้แก้มเป็นแหวนเป็นแหวน เป็นแหวนเป็นแล้วผู้ชายเอ่ยไม่รวมเป็นแฟนแฟนจีบได้เหมือนตะวีแฟนจีบได้เหมือนตะวีแฟนจีบได้เหมือนตะวีคนจะเททั้งทีมีราศีสไลเอ่ย หวานใจ เอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจองแต่ละของไม่เอ่ยสองเราสักครั้งพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์
ก็ตอนนี้เด็กงี่เง่าแล้วนะครับ เด็กเริ่มมีอาการงี่เง่า มืดจริงๆเลย เด็กงี่เง่านะครับ เด็กงี่เง่า เราก็จะตามไปดูเด็กงี่เง่า แล้วดูเด็กงี่เง่าไปทำอะไรนะครับ เด็กงี่เง่าจะซนนะครับ อ๋อไม่มีอะไรครับ จะซนพระเย็นนะครับ อ๋อ จะเอามาซนนะครับ อ๋อเขาไม่ให้เล่นก็จะเอามาเล่นหรอแม่เขาตามใจอย่างนี้นี่เอง อ๋อเลี้ยงกันดีอย่างนี้นี่เองเหรอ
ไม่เห็นมันพี่เขาในนี้อยู่ในนี้
ก็ทางทีมงานก็พักเหนื่อยกันนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะมา ดู ถ่ายแล้วก็เผือกโหสวยมากครับ 3 คนเซ็กซี่สุดเลย เดี๋ยว ดูเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ดื้อแกล้งเหรอ เดี๋ยว ตูดนะคะ
ต้องตอนแอนอยู่แต่ไป ต้องตอนแอนอยู่แต่ไปแล้วก็นอนผู้เดียวได้บ่
ดูพี่หลงนะครับ พี่หลงก็พนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ รับจ็อบ ก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฝ้าไว้
ลืมพี่เสียเธอไม่ต้องมาคอยรอ บอกก็พอ บ่อยากมีเมียลงบ้าน ลอยมานานแล้วเด้อน้อง
ตรงนี้ก็ไม่รู้อะไรนะครับ รู้สึกว่า อ๋อ ชวนทางญาติเราไปรับประทานอาหารกันนะครับ ก็ไม่มีใคร ของตากล้องอย่าลืมนะครับ ของตากล้องครับ เฮ้ย ทำให้ใครเนี่ย
ในบ่ครับจากพ่อใหญ่คำกันเนาะครับเนาะ
ทำหน้า
คนเขาพูดเสื่อมเสียว่าเราไม่สัมพันธ์ ที่นั่นต้องแอบหลบหนี
เยี่ยมมาก
รักก็รักคิดดูแล ได้รอบแล้วท้ายแล้วเนี่ย เข้าไปก็ยิ่งเสียเวลามีภรรยาแล้วพี่รู้ตัวเพื่อครอบครัวความเจ้าชู้สมควรเลิกราไม่ต้องรอพี่อีกแล้วนะลืมเถิดนาขอจงตัดใจ เรื่องไหนได้ขอให้ลืมเด้อเจ้าเรื่องไหนได้ขอให้ลืมเด้อเจ้าอย่างว่าป่าละไฟขอโทษเด้อพี่พี่บอกแต่สีน้ำน้องอย่าเอาไปแล้วเจ้าลอยก็อยู่มาหนุนต้องเฮาสมคนอย่ามีรอยราวเธอยังสาวผู้หาเอาผู้ใบอย่ามาสนใจกับคนที่มีเมียแล้วต่อไปนี้สิบ่มีคนชอบเป็นแมวขาดแล้วขอเราแยกทางนางเอ๋ยนางน้องบ่ต้องเศร้าเลือดสาวเจ้าคิดว่าพี่ทำถูกถึงหัวใจของเราพันผูกเห็นแก่เมียและลูก
ก็แขกมาร่วมงานเพิ่มนะครับ
บางคือเมื่อมันเด็กคือเก่าบางคือเ
ทิ้งเพลงมากครับ
ว่ามันลำบากใจ เจ้า ปากทาง เมียไป เศร้าใจกลัวสิได้พอกันแต่ละวันต้องคอยระวังตัว
ตรงนี้ก็มีการเจรจา
กลัวก็กลัวตาลือชาวบ้าน คิดอยู่มันแสนทรมานสงสารก็สงสารเจ้าไว้มานานขอพอกันดี
เราไปดูบรรยากาศในครัวอีกรอบนะครับ ว่าจะมีอะไรให้ตากล้องทานมั่งโอ้ เมียของตากล้องล่อแล้วนะครับ กินไปก่อนแล้ว ไม่เคยเรียกเลยนะครับ ไม่เคยเรียกเลยนะครับ
กินเผ็ดบ่ได้มันบ่คือบ่นั่นเด้
อ๋อทำให้ลูกสาวเขานะครับ เราก็นึกว่าทำให้ตัวเองนะครับ ตัวนี้แขกมาใหม่นะครับ น่าจะเป็นแขกวีนะครับ เพราะว่ามีการ shake hand กันเป็นอย่างดีนะครับ น่าจะเป็นแขกวีนะครับ แขกวีแขกวีครับตัวนี้แขกวีนะครับ ก็ดูนะครับ ก็เสิร์ฟกันไปนะครับ ใครใครทำอะไรก็ทำนะครับ
เอาอันนี้
โอ้โหอัดฉีดหน้าดูเลย อันนี้แขกวีแน่ๆครับ มีเหล้าถึง2แบนนะครับ ที่เหลือก็ เป็นแขกที่อาจจะไม่ดื่มสุราก็ได้นะครับ
นี่นางน้ำไม่ใหญ่นี่อ่ะนี่นางน้ำอ้ายกินบ่อ้ายกินลาบบ่ได้เด้เบิ่งเด้ กินน้ำนองวะนี่เอา น้ำ
ก็คุยกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ใส่น้ำอยู่หั่น
เอาไอ้จนคนในบอลครับแล้วต่อด้วยชุดดำสปายแดง standby ที่ไอ้ครับตามผลงานเพลงมวลๆน้ำกันครับ
ก็หาคนมาเต้นนะครับ ยังไม่มีใครลุกมาเต้นเลยครับ ก็รอดูนะครับ ใครจะเป็นคนเปิดงานในการเต้นนะครับ ครั้งนี้ รอสาวรำวงอยู่นะครับ มีสาวรำวงไหม ไม่มีนะครับ ไม่น่าจะมีสาวรำวงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดู เดี๋ยวเราแวะไปดูแขก VIP อีกสักรอบนึงนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะโดนบังคับยังไงไม่รู้หน้าเขานะครับ แบบไม่สู้เลยนะครับ
เขาจะ
โอเคครับ
แขนไงก็จะอาอีก
ก็เรามาดูแขกวีนะครับโต๊ะนี้โต๊ะใหญ่เลยนะครับใหญ่สุดเลยนะครับของงาน โต๊ะนี้นี่ ใหญ่สุดเลยนะครับโต๊ะนี้ พนักงานเสิร์ฟน้ำครับ ก็ทำไมไม่เอาแก้วมาให้นะครับ งามขนาดค่ะ ก็มาดูทางแม่ครัวนะครับแม่ครัวแล้วก็ทีมงานของทีมงาน ผู้ จัดงานครับโอ้โห นี่ พี่พรเลยครับลงมือล้างแก้วเองนะครับ รู้สึกว่าแก้วไม่พอ พาแก้วไม่พอ
แก้วไม่พอเหรอพี่หมี
หนูถามพี่พรพี่พรล้างอยู่
เดี๋ยวไปล้างเก็บพี่หมีช่วยเก็บก่อน
เดี๋ยวไปหาเก็บแก้วก่อนนะครับ ก็แก้วรู้สึกว่าจะเอามาไม่พอนะครับแก้ว ไม่พอนะครับ แม่ใหญ่อัดฉีดแล้วนะครับ
เป็นแบบสบายออกแรงแรง เพื่อชีวิตเล่นเป็นปีตาย
มาดูแขกวีกันครับ
ไม่ต้องนั่งเฉย
มาดูนะครับ ตัวละหมาดนิดกันนิดนึง
นั่นไงพอกับยายนะโซดาม
ก็ดูแขกวีนะครับแขกวี อันนี้ก็เป็น ผู้เขยพี่ใหญ่นะครับ รู้สึกว่าแก้วจะไม่พอนะครับ เราก็มาดูยำนะครับยำ